ขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆในช่อง YouTube สมพาน สัตยาวันอีกวันนึงครับตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีมีนบุรี หลายๆท่านอาจจะได้ชมทางด้านนนทบุรีนะวันนี้ผมพามาชมทางด้านมีนบุรีนะครับ สำหรับการเปิดให้บริการทดลองใช้ในวันแรกแท้รันของ รถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานีมีนบุรีนะครับหลังจากมีพิธีเปิดเรียบร้อยตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3:30 นะครับของวันที่ 21 พฤศจิกายน 2566 เป็นวันแรกที่เปิดให้ประชาชนทดลองใช้ฟรีนะครับสำหรับรถไฟฟ้าสายสีชมพูเดี๋ยวเราจะขึ้นไปทดลองใช้กัน อาคารจอดแล้วจรก็เปิดให้บริการนะครับ1ชั้นชั้น1แค่นั้นเองเนื่องจากว่า เปิดวันแรกนะเดี๋ยวเขาจะขยายต่อนะครับ ตรงนี้สถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพู PK30 ครับมีนบุรี เดี๋ยวผมดูรอบๆก่อน นี่ลิฟต์ก็เปิดให้บริการแล้วนะ แต่การจอดแล้วจร เขาเปิดให้บริการแค่ชั้น1ชั้นเดียวนะครับเดี๋ยวเราเดินขึ้นไปบนอาคารสถานีของสถานีรถไฟฟ้าสายสีชมพูสถานี มีนบุรีครับ วันนี้จะทดลองนั่งสัก 5-6 สถานีนะจะนั่งไปถึง สถานีวงแหวนรามอินทรานะครับหรือว่าห้างแฟชั่นไอแลนด์นี่แหละอยู่ใกล้ๆนี่เอง ยังไม่รีวิวเต็มเส้นทางนะครับสำหรับวันนี้ตรงนี้เขายังปิดอยู่นะครับเนื่องจากว่าชั้น2ของอาคารจอดและจรยังไม่ได้เปิดให้ใช้งานนะก็เลยต้องยังปิดไว้อยู่ครับ เดี๋ยวผมเข้าไปในอาคารของสถานี ที่เราเห็นส้มๆอยู่ไกลๆนะเป็นของสายสีส้มนะที่จะเปิดให้บริการน่าจะอีกสักปี2ปีครับ จะเชื่อมต่อกันที่นี่ ที่นี่ก็จะมีตู้จำหน่ายบัตรโดยสารอัตโนมัติเปิดให้บริการ2ตู้ รองรับภาษาไทยภาษาอังกฤษและก็ภาษาจีนด้วยนะครับ เดี๋ยวผมกดก่อนผมไปลงที่วงแหวนรามอินทรานะวันนี้นะพาเพื่อนๆทดลองสัก 5-6 สถานีก่อน ยังเปิดให้บริการฟรีอยู่ครับค่าโดยสาร0 บาท ไม่ต้องหยอดเหรียญแล้วก็สอดธนบัตรนะครับกดได้เลย เดี๋ยวเราลองไปขึ้นกัน เป็นการทดลองใช้วันแรก เปิดให้ประชาชนทดลองใช้วันแรกครับสำหรับ สายสีชมพูนะครับวันนี้ นี่บริเวณภายในตัวอาคารของ สถานีมีนบุรีนะ ก็ผู้โดยสารคึกคักทีเดียวครับวันนี้ เหมือนกันกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองทุกประการนะครับเป็นรถไฟฟ้ารุ่นเดียวกันแล้วก็ ใช้บัตรแตะแบบนี้เหมือนกันเพื่อผ่านเข้าสู่ระบบรถไฟฟ้านะครับ นี่ ที่นี่จะเป็นสถานีต้นทางของมีนบุรีนะครับจะไป ศูนย์ราชการนนทบุรีปลายทาง เราสามารถขึ้นได้ด้านเดียวนะเนื่องจากว่าอีกด้านหนึ่งจะเข้า ศูนย์ซ่อมบำรุงนะครับจะไม่มีการเปิดให้ขึ้นนะเราจะขึ้นฝั่งที่ไปศูนย์ราชการครับ ครับและที่นี่ก็คือข้อมูลทางออกของ สถานีมีนบุรีนะครับก็มีศูนย์ซ่อมบำรุงถนนร่มเกล้ามหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตวิทยาเขตร่มเกล้านะครับอาคารจอดรถจร ถนนรามคำแหงแล้วก็รามคำแหง192แล้วก็เชื่อมต่อสายสีส้มครับ บริเวณภายในสถานีโอ้โหวันนี้ ก็รู้สึกว่าจะคึกคักนะสำหรับสถานีมีนบุรีครับมีห้องน้ำให้บริการด้วยนะสำหรับที่นี่ครับสถานีมีนบุรีเดี๋ยวเราขึ้น ชานชาลากันครับขึ้นลิฟต์ดีกว่าเนาะ ลิฟต์ตอนนี้ว่างอยู่เดี๋ยวผมพาขึ้นลิฟต์ไปที่ชั้นชานชาลาครับ ที่กดลิฟต์เขาอยู่ต่ำมากเลย มันจะให้เด็กกดหรือเปล่าครับเนี่ย เพราะว่าต้องก้มลงไปกดนะ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น1นะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น2นะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปที่ชั้น3นะครับชั้นชานชาลา ขึ้นมาถึงแล้วมีขบวนรถจอดรออยู่พอดีเลย เดี๋ยวเราเข้าไปในขบวนรถกันเลยครับ นี่เข้ามาข้างในเย็นฉ่ำเหมือนรถไฟฟ้าสายสีเหลืองเลย ข้างในเหมือนกันทุกประการนะกับรถไฟฟ้าสายสีเหลืองนะครับเนื่องจากว่า รถเพิ่งเข้าชานชาลาเข้าสถานีนะก็ผู้โดยสารยังน้อยอยู่ เดี๋ยววิ่งไปตามเส้นทางนะจะมีผู้โดยสารน่าจะขึ้นเยอะครับวันนี้มาทดลองกับเรานะ วันแรกครับที่เปิดให้บริการฟรี หน้าจอก็ เหมือนกับสายสีเหลืองนะครับ ยินดีต้อนรับสู่รถไฟฟ้าสายสีชมพูแล้วก็มีไฟแสดงสถานะของสถานีที่ขบวนรถวิ่ง สองฝั่งนะครับสองฝั่งประตู เป็นโมโนเรลไร้คนขับ รุ่น Alstom Innovia Monorail 300 นะครับ4ตู้ต่อขบวน เหมือนกับสายสีเหลืองครับ เพียงแต่เบาะแล้วก็
ผู้โดยสารโปรดทราบ
ภายในจะ
ขบวนรถหยุดเคลื่อนที่ชั่วคราวขออภัยในความไม่สะดวก
ออกเป็น เทรนสีชมพูแบบนี้แหละครับ ตอนนี้เราจะเริ่มออกเดินทางกันครับ พาเพื่อนๆเดินทางสัก6สถานีวันนี้จากมีนบุรีไปถึง วงแหวนรามอินทรานะหรือว่าแฟชั่นไอแลนด์นี่แหละครับ10 นาทีก็ถือว่าเร็วมากสำหรับการเดินทาง ยิ่งในช่วงรถติดนี่จะเป็นอะไรที่ สาหัสมากสำหรับถนนรามอินทรายิ่งมีการก่อสร้างด้วยนะ พอออกจากสถานีมีนบุรีเราก็จะลอดทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีส้มเลยนะครับ เนื่องจากว่ามีสถานีมีนบุรีของสายสีส้มอยู่ใกล้ๆนี่เองจะเป็นจุดเชื่อมต่อในอนาคตนะ
สถานีต่อไป ตลาดมีนบุรี Next station มีนบุรี Market
แต่ตอนนี้สายสีส้มเขายังไม่เปิดครับ ทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยรอขบวนรถอย่างเดียว สถานีต่อไปสถานีตลาดมีนบุรี จุดที่เราข้ามอยู่ตรงนี้จะเป็นพื้นที่ว่างเมื่อก่อนนี้นะครับ เป็นพื้นที่ว่างแล้วก็โดนเวนคืนมาสำหรับสร้างรถไฟฟ้าโดยเฉพาะ แล้วรถก็จะข้ามคลองสามวาเพื่อที่จะเข้าสถานีตลาดมีนบุรีครับ สำหรับสถานีตลาดมีนบุรีก็จะตั้งอยู่ด้านหน้าของตลาดนัดจตุจักร2ครับมีนบุรี เย็นๆแบบนี้ก็จะมี ร้านค้าร้านอาหารมาขายอยู่ตรงหน้าตลาด เยอะเหมือนกันครับ สามารถนั่งรถไฟฟ้ามาซื้อกับข้าวได้ ถ้าสำหรับเพื่อนๆที่อยู่ใกล้ๆละแวกนี้นะ สถานีตลาดมีนบุรีก็มีผู้โดยสารรอเยอะมากครับ น่าจะ
ตลาดมีนบุรี
เป็น
มีนบุรีมาร์เก็ต
สถานีหนึ่งที่ได้รับความนิยมมากเนื่องจากว่าจะอยู่ในเขตชุมชนนะครับของ ตลาดมีนบุรีเลยสถานีนี้ ใกล้ๆกันก็จะมีโรงพยาบาลนวมินทร์แล้วก็เทคนิคมีนบุรีครับ แล้วก็ตลาดมีนบุรีนี่แหละ อยู่ณบริเวณนี้ครับ แล้วก็สถานีนี้จะเป็นสถานีเดียวที่อยู่บนถนนสีหบุรานุกิจครับ ส่วนสถานีต่อไปจะเป็นสถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญจะเป็นสถานีแรกบนถนนรามอินทราครับ นี่ครับ ตอนนี้เราหยุดอยู่ที่สถานีตลาดมีนบุรี เดี๋ยวเราดูมุมมองด้านหน้านิดหน่อยนะ เดี๋ยวเราค่อย ไปชมมุมอื่นๆครับ ออกเดินทางกันต่อครับ สถานีต่อไปสถานีเศรษฐบุตรบำเพ็ญ
สถานีต่อไป เศรษฐบุตรบำเพ็ญ Next station เศรษฐบุตรบำเพ็ญ ผู้โดยสารโปรดทราบ ห้ามรับประทานอาหารและเครื่องดื่มในระบบรถไฟฟ้ามหานครสายสีชมพู ขอบคุณค่ะ Attention please. Passengers are reminded that eating or drinking is not permitted in the MRT Pink Line system. Thank you.
ตอนนี้ทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีชมพูจะข้ามทางยกระดับ ข้ามแยกของถนน สุขาภิบาล 2 นะ เพื่อที่จะเข้าถนนรามอินทราครับตอนนี้
เศรษฐบุตรบำเพ็ญ สถานีต่อไป บางชัน Next station บางชัน
ตอนนี้ขบวนรถวิ่งอยู่บนถนนรามอินทรานะครับ สถานีต่อไปสถานีบางชัน
บางชัน สถานีต่อไป นพรัตน์ Next station นพรัตน์
สถานีต่อไปสถานีนพรัตน์นะครับ ก็เป็นที่ตั้งของโรงพยาบาลนพรัตน์ราชธานี แล้วก็เพื่อนๆที่จะมาเที่ยวสวนสยามนะ ลงที่สถานีนี้ครับ สถานีนพรัตน์ เมื่อก่อนสถานีนี้ก็สร้างเสร็จทีหลังนั้น เนื่องจากว่าติดปัญหาหลายอย่างนะครับ ช่วงที่กำหนดเปิดปี 63 นะสำหรับสายสีชมพูกะ เขาก็ จะต้องข้ามสถานีนี้ไปก่อนนะ เนื่องจากว่าสร้างยังไม่เสร็จนะ แต่ตอนนี้พอเปิดปี 66 ก็เลยได้เปิดพร้อมกันครับ เนื่องจากว่าก็ล่าช้ามานานนะ ก็เลยเสร็จเรียบร้อยครับ สถานีนพรัตน์
นี่นั่งตรงนี้เดี๋ยวมาจับไว้ โอเค มาจับไว้ เดี๋ยวดูข้างหน้าดูรถ รถแม่ดูรถแม่นะ เอานั่งตรงนี้เลยนั่งตรงนี้ไม่เหนื่อย
นพรัตน์
ไม่เหนื่อยได้ไม่เหนื่อยได้รถแม่เราดูรถแม่ แม่นะดูนะแม่อยู่ข้างล่างนะอ้นไปดูรถแม่นะแม่จอดอยู่ตรงหน้าไฟชาตินะ มองเห็นไหมมองเห็นไหม
สถานีนพรัตน์ครับ ผู้โดยสารเต็มขบวนครับตอนนี้แน่นมาก ผู้โดยสารให้ความสนใจแล้วก็มาลองใช้บริการเยอะมากครับสำหรับวันนี้รถไฟฟ้าสายสีชมพู นี่ครับแน่นเต็มขบวนเลยทีเดียวสำหรับขบวนที่เราเดินทางมาในวันนี้นะ ตอนนี้ครับ ส่วนมากก็ถ้าเป็นโซนนี้ก็จะไปลงที่สถานีหน้าเนี่ยแหละครับ สถานีวงแหวนรามอินทรานะ เดี๋ยวเราก็จะไปลงที่สถานีหน้าด้วยครับ แล้วผมก็จะเดินทางกลับ
Next station
สักเล็กน้อยนะ ไปชมสถานีปลายทางช่วงที่ขบวนรถ ส่งเราเสร็จเรียบร้อยที่สถานีปลายทางมีนบุรีอีกครั้งหนึ่งครับ สถานีวงแหวนรามอินทราครับ สถานีต่อไป สถานีวงแหวนรามอินทราก็ง่ายๆ สถานีแฟชั่นไอแลนด์แล้วก็พมนาดนี่แหละครับ ก็มีจุดเดียวนะที่ผู้โดยสารจะมาลง เนื่องจากว่าไม่ได้มีชุมชนอะไรนะครับ ที่นี่ก็มีห้างสรรพสินค้าอย่างเดียว พมนาด แฟชั่นไอแลนด์แล้วก็แกรนด์สเตชันนี่แหละครับ อยู่ที่นี่นะสถานีวงแหวนรามอินทราครับ ก็จะมีผู้โดยสารมาลงที่นี่เยอะก็มาเที่ยวห้างกันนี่แหละครับ เต็มขบวนสำหรับตอนนี้เดี๋ยวดูก่อนว่าจะลงที่นี่เยอะหรือไม่ครับ รวมทั้งผมด้วยนะก็จะลงแล้วก็จะเดินทางกลับไปที่สถานีมีนบุรีครับ
อ๋อได้เลย นะ10:30เนาะแล้วตั้งใจจะมาจ่ายตังค์เนาะ
วงแหวนรามอินทรา
27เดี๋ยวคืบ หน้า
Outer Ring Road รามอินทรา
ทำไม่ทันเดี๋ยวจะสื่อสารแต่มีเป้าหมายไว้ก่อน27ปักหมุดไว้ก่อน27แล้วก็จะตั้งใจลุยให้เสร็จ27เนาะ โอเคครับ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 
ขออนุญาตท่านผู้โดยสารนะครับ ตอนนี้รถไฟจอดชานชาลาแล้ว รถไฟจะเปิดประตูประมาณ 30 วินาทีนะครับ ให้เพื่อนผู้โดยสารรีบขึ้นนะครับ ถ้าไม่ทันให้ผู้โดยสารยืนรอขบวนต่อไปนะครับ
นะครับคึกคักมากสำหรับสถานีนี้วงแหวนรามอินทรานะ ผู้โดยสารลงเยอะแล้วก็รอขึ้นเยอะเลยครับ เพื่อที่จะเดินทางไปศูนย์ราชการ นนทบุรีต่อนะ แล้วก็มีผู้โดยสารที่เดินทางมาจากมีนบุรีลงที่นี่เยอะเลย ผมก็ลงที่นี่ครับแล้วก็ส่งขบวนรถออกเดินทางต่อ เดี๋ยวผมจะไปคืนบัตรแล้วก็เดินทางกลับเลยนะ เดี๋ยวผมแตะบัตรคืนบัตรโดยสารออกก่อนนะครับแล้วเราก็ไปกดบัตรเพื่อที่จะเข้าระบบอีกทีนึง ตอนนี้เพื่อนๆสามารถมาทดลองใช้ได้นะให้บริการฟรีประมาณ27วันครับ ถึงวันที่18ธันวาคม2566หลังจากนั้นจะคิดค่าบริการตามปกติแล้วก็จะเปิดให้บริการตามเวลาปกติ 6 นาฬิกาถึง 22 นาฬิกาสำหรับตอนนี้เปิดให้บริการ 6 นาฬิกาถึง 20 นาฬิกาอยู่นะครับ แต่วันนี้เปิดสายหน่อยเนื่องจากมีพิธีครับ สำหรับสถานีแล้วก็ห้างสรรพสินค้าเขาไม่มี ทางเชื่อมกันนะจะมีทางลงที่ระดับถนน รามอินทราแล้วก็เดินเข้า ห้างสรรพสินค้าได้ครับ ซึ่งห้างเขาอยู่ตั้งอยู่ไม่ไกลนะติดถนนเลยก็ คงจะไม่ลำบากเท่าไหร่ในการเดินนะ สถานีอยู่ใกล้ด้วยครับ นี่เราลงตรงนี้แล้วก็สามารถเดินเข้าห้างได้ทันทีครับเนื่องจากว่าไม่ไกลเท่าไหร่นะ สำหรับการเดินก็มีหลังคาเดิน คุมให้สำหรับทางเดินครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเดินทางกลับไปที่สถานีมีนบุรีอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะไปส่งขบวนรถ ถึงปลายทางแล้วก็จะ ลาเพื่อนๆที่สถานีมีนบุรีต่อไปครับ
กรุณาเข้าแถวตรงและวางสัมภาระตามเส้นขบวนพร้อมกับหลบทางให้ผู้โดยสารในขบวนรถออกก่อน ขอบคุณค่ะ
มาแล้วครับขบวนรถที่เราจะเดินทางกลับ
Please queue up behind the yellow line as you and allow other passengers to exit.
10 นาทีสามารถเดินทางได้นะไม่ไกลเท่าไหร่ครับวันนี้พาเพื่อนๆเดินทางแค่โซนมีนบุรีนะครับไม่ได้พาไปถึงศูนย์ราชการนนทบุรีนะ เดี๋ยวเราจะมีคลิป การรีวิวจัดเต็มกันอีกครั้งหนึ่งนะสำหรับการรีวิวเต็มเส้นทางนะครับวันนี้ขออนุญาต แนะนำสำหรับการเปิดให้บริการวันแรก เพื่อ เป็นตัวอย่างในการเดินทางก่อน เดี๋ยวต่อไปเราค่อยเดินทางเต็มเส้นทางครับตอนนี้เข้ามาในขบวนรถครับ
นพรัตน์ Next station นพรัตน์
ที่เราเห็นคือถนนรามอินทรานะครับ บริเวณออกจาก ห้างสรรพสินค้านี่แหละครับ สถานีต่อไปสถานีนพรัตน์ ก็เป็นเส้นทางกลับนะที่เราผ่านมาเมื่อสักครู่ครับ
เข้าช่องผิดซวยอีกเนี่ยแม่ มีเจ้าหน้าที่คอยบอกคอยเตือนอยู่
สำหรับไฟสีแดงก็คือสถานีที่ขบวนรถวิ่งผ่านมาแล้วนะ ไฟสีเขียวก็คือไฟแสดงสถานะสถานีต่อไปแล้วก็สถานีที่ยังขบวนรถยังต้องวิ่งต่อไปครับ นี่ภายในขบวนรถไฟฟ้าโมโนเรล สายสีชมพูในวันนี้วันที่เปิดให้บริการวันแรกครับ 21 ธันวาคมพฤศจิกายน 2566 ระหว่างข้อต่อตู้ก็จะมี จุดเชื่อมต่อแบบนี้แหละครับ ก็มีป้ายห้ามสูบบุหรี่ห้าม วัตถุ ที่มีประกายไฟระวังประตูหนีบมือนะครับ ทางด้านนอกเราก็เห็นเป็นสวนสยามนะ ที่อยู่บริเวณใกล้ๆสถานีนพรัตน์นี่แหละครับถ้าเพื่อนๆจะมาเที่ยวสวนสยามก็ ลงสถานีนพรัตน์ได้เลยครับ เรามองบริเวณรางฝั่งตรงข้ามเราก็จะเห็นความเร็วของรถนะ ความเร็วสูงสุดที่ให้บริการก็คือ 80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ
มีนบุรี Terminal Station. Thank you. ผู้โดยสารโปรดทราบ รถไฟฟ้าขบวนนี้ สิ้นสุดการให้บริการที่สถานีนี้ ขอความกรุณาผู้โดยสารออกจากขบวนรถ ขอบคุณค่ะ Attention please. This train terminates at this station. All passengers please exit the train. Thank you.
บริเวณสถานีมีนบุรี เพื่อนๆก็สามารถลงมาต่อเรือโดยสารพลังงานไฟฟ้าของกทมได้นะ วิ่งไปที่เดอะมอลล์บางกะปิได้ครับ นี่ครับบริเวณคลองแสนแสบตรงนี้ แล้วตอนนี้เราก็จะเข้าสถานี มีนบุรีนะสถานีปลายทางครับ ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้ก็คือถนนรามคำแหงครับบริเวณซอยรามคำแหง192นะแล้วก็ 190/2 ครับอยู่ด้านหน้า ลอดใต้ทางวิ่งของรถไฟฟ้าสายสีส้มครับ แล้วก็มองเห็นอาคารจอดแล้วจร
มีนบุรี
ก็มีพื้นที่บางส่วนยังเก็บงานไม่เรียบร้อยนะก็ยังต้องทำงานต่ออยู่ครับ สำหรับการก่อสร้าง ฝั่งตรงข้ามก็จะมีผู้โดยสารรอเดินทางไปกับขบวนรถ เยอะเหมือนกันแล้วก็มีผู้โดยสารเดินทางมาที่สถานีปลายทางกับเราก็หลายท่านครับ หลังจากเราลงจากขบวนรถเสร็จขบวนรถจะวิ่งไปสับราง แล้วก็จะเดินทางย้อนกลับไปที่ศูนย์ราชการแจ้ง นนทบุรีครับ และใกล้ๆนี้ก็จะมีศูนย์ซ่อมบำรุงของ รถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูครับ ถ้าสิ้นสุดให้บริการปิดให้บริการตอนกลางคืนก็จะ วิ่งเลยไปที่ศูนย์ซ่อมนะจะไม่สับรางกลับไปที่ศูนย์ราชการนนทบุรีครับเดี๋ยวเราไปดูรถสับรางขบวนรถสับรางเพื่อที่จะย้อนกลับไปที่ศูนย์ราชการครับ นี่ครับสักครู่ขบวนรถจะสับรางเพื่อที่จะเดินทางกลับไปที่ศูนย์ราชการนะครับ ถ้าเลยไปจากจุดสับรางตรงนี้จะเป็นศูนย์ซ่อมบำรุงของ โมโนเรลสายสีชมพูครับ นะครับรางจะเริ่มเบี่ยงไปอีกด้านหนึ่ง แล้วขบวนรถก็วิ่งกลับมาเพื่อที่จะไปรับผู้โดยสาร อีกชานชาลาหนึ่ง กลับไปที่ศูนย์ราชการนนทบุรีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาร่วม เปิด ใช้บริการวันแรกของรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูนะครับกับผมสมพาน สัจวัน ก็เป็นอีกหนึ่ง การเดินทางนะที่เราก็เดินทางบ่อยๆครับสำหรับรถไฟฟ้า วันนี้ก็บันทึกไว้อีกวันหนึ่งครับว่า ประเทศไทยมีรถไฟฟ้าเปิดให้บริการเพิ่มขึ้นอีกหนึ่งสายนะเป็นโมโนเรลสายสีชมพู ระยะทางก็30กว่ากิโลเมตร30 สถานีการเดินทางจะใช้เวลาเดินทางประมาณ50 นาทีครับ จากต้นทางถึงปลายทางวันนี้ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครับที่ติดตามรับชม ช่องสมพาน สัตยาวัน กับการร่วมเปิด แล้วก็ร่วมเดินทางกับรถไฟฟ้าสายสีชมพู ในวันแรกในวันนี้ต้องลาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสต่อไป วันนี้จากลากันที่สถานีรถไฟฟ้าโมโนเรลสายสีชมพูมีนบุรีครับ โอกาสหน้าพบกันใหม่วันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ